สวัสดีทุกคนวันนี้ตื่นแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันวันนี้เราจะทำ หมูสามชั้นกับกระดูกหมูเป็นตุ๋น ที่ตุ๋นแบบญี่ปุ่นน่ะแฟนเราชอบกินเดี๋ยวเรา ไปทำให้ดูนะ ไปกัน มีใครเอาของมาฝากนะโอ้ย
อากู
อากูเขียนว่า
กูอยู่ญี่ปุ่น
น้องสุดท้าย
กับครอบครัว เราก็วงเล็บจำชื่อไม่ได้
คือไม่ได้เจอกันนานแล้วใช่ไหมอากูอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
เออไม่ได้เจอกันนาน ใช่
มีอะไรมาบ้าง
อยู่เมืองอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว
ใกล้ๆโตเกียวปะ
เออใกล้สุดไม่ใกล้ขนาดนั้นหรอก
อ้าวเหรอ
อะไรเนี่ย เหมือนฮานามิมั้ง
เหมือนฮานามิอ่ะ
อันนี้ น่าจะแบบเป็นเหมือนสแน็คแจ็คอะ โอ้
<laughs> ฮานามิสแน็คแจ็คอ่ะ อันนี้
บิจิ ไม่รู้เหมือนกันบิจิอะ
มันไม่มีภาษาไทยเลยเอ้ยไม่มีภาษาอังกฤษเลยเนาะ
ใช่ เขามาจากญี่ปุ่น
น่ากินอ่ะ
ชาเขียว
ว้าวชาเขียว
เดี๋ยว อะไร คุกกี้ เหมือนจะเป็นคุกกี้
อ่า
อ่า
อุ้ย
หรือแครกเกอร์น่าจะแครกเกอร์
คุกกี้แลบลิ้นด้วย
แครกเกอร์มั้ง
แครกเกอร์แลบลิ้นด้วย
มีอะไรอีกอันนึง อ๋อแล้วก็ช็อกโกแลต
ลูกอมอ๋อช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตเดี๋ยวไปเข้าตู้เย็น
ของเต็มเลยเย้ขอบคุณนะคะ เราก็มาเริ่มเตรียมของทำหมูตุ๋นญี่ปุ่นกันนะคะ เรากับแฟนชอบกินอาหารญี่ปุ่นมากๆคือหมูตุ๋นอันเนี้ยเราไปกินราเมงแถวๆตรงสุขุมวิทอะ ร้านราเมงเทอิมั้ง ใช่ป่าวะเขามี หมูตุ๋นที่แบบเป็นหมูสามชั้นมาแล้วแบบมันละลายในปากอะ แล้วก็เคยไปกินที่ญี่ปุ่นทีนึง แล้วเราก็มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ย ซื้อเขากินอะคืออาหารญี่ปุ่นในไทยมันแพงใช่ป่ะก็เลยมานั่งคิดว่าเรามาลองทำเองดีกว่า ก็มาลองทำเองนี่ไม่ได้ทำครั้งแรกนะนี่ทำหลายครั้งแล้วเพราะว่า แฟนเราชอบกินมากเรา กินบ้างแต่ไม่ได้กินเยอะนะเพราะว่ามันเป็นหมูสามชั้นเราก็แบบ ก็เกินเนาะ เดี๋ยวมันจะอ้วนเกินเหตุเกินไป นี่เราก็หั่นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวที่จริงอ่ะเขาใช้แค่หมูสามชั้นนะแต่ว่าเรามีกระดูกหมูด้วยก็เลยเพิ่มไป แต่ทำออกมาแล้วมันก็อร่อยเหมือนกันนะ ก็เคยต้มเอากระดูกหมูมาทำเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน ทำออกมารสชาติโอเคเปื่อย นุ่มดีมาก จะว่าไปเราก็ทำอาหารญี่ปุ่นได้หลายอย่างแล้วนะตอนเนี้ย ชอบกินจนทำได้หลายอย่างแล้วอะ ราเมงเราก็ทำได้แล้ว ข้าวผัดแบบญี่ปุ่นเราก็ทำได้ โอ้ข้าวแกงกะหรี่นี่ง่ายเลย เพราะว่าเขามีแบบ ไอ้ซุปกะหรี่แกงกะหรี่แบบไอ้เนี่ยแบบที่เป็นกล่องแบบสำเร็จรูปอย่างนั้นนะเอามาต้มแบบง่ายมาก เราไปเริ่มทำกันเลย อย่างแรกเราก็จะเอาหมูไปจี่กับกระทะให้หมูมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเกรียมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เป็นมนุษย์คอนโดก็ต้องลำบากหน่อยนึงนะ เตาก็เป็นเตาต้องเป็นเตาไฟฟ้า กระทะก็เล็กนิดเดียว ก็เลยต้องเอากรรไกรมาตัดหมูออกให้มันพอดีกระทะ ซึ่ง ก็ยังลงกระดูกหมูไม่ได้อีก เพราะว่าเต็มจ้า แล้วกว่ากระทะจะร้อนนะ รอไปเถอะ ประมาณ2ชาติ แล้วค่อยกลับมาดูใหม่ ไปนั่งกินกาแฟฟังเพลงอะไรก่อนยังได้เลย ดูสิ กระทะฉันร้อนได้แค่นี้ ตั้งนานแล้ว ดูดิ นี่รอมันนานมากแล้วนะคะ กว่าจะที่จะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นคนอื่นเขาตุ๋นกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องทำใจเป็นมนุษย์คอนโด รอไปจนกว่ามันจะเหลืองสวย ต้องจี่ตรงหนังมันด้วยนะ สลับไปสลับมาอย่างนี้แหละ จนกว่าเราจะรู้สึกว่า เรา พอใจ อันนี้ก็เริ่มเกรียมขึ้นมาหน่อยนึงละ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ ที่จริงอะเราชอบทำอาหารกินเองมากเลยนะ คือแถวเนี้ยทั้งแพง ทั้งรสชาติไม่เสถียรเลยอะ เวลาเราทำอาหารกินเองอะ เราอยากกินรสชาติแบบไหน อยากให้หวานน้อยหวานมากอะไรยังไง เรา กำหนดของเราเองได้ แล้วก็สดใหม่กว่าที่เรา สั่งมาจากร้านด้วยเนาะ อย่างหมูตุ๋นที่ญี่ปุ่นที่เราทำเนี่ย ถ้าไปกินที่ร้านอะ ชิ้นเดียวเนี่ย 200-300 บาทนะแถวนี้ คือแพงมากๆ ถ้าทำกินเองคือ ลดต้นทุนประหยัดกว่าเยอะ แล้วก็ ทำในรสชาติที่เราอยากกินได้เองเลยอะไรอย่างเงี้ย เราชอบมากในการทำอาหารกินเอง แล้วเราก็ชอบทำอาหารด้วย เราว่ามันสนุกแล้วก็ มีสมาธิแล้วก็เพลินดี เราก็จะจี่กับกระทะให้มันเหลืองประมาณนี้นะ ก็ไม่ต้องให้มันแบบว่าเกรียมมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะ เพื่อที่จะเตรียมตุ๋นกันนะคะ เราก็มาตั้งน้ำให้ร้อน แล้วก็ ใส่ขิง ต้นหอม เราไม่มีต้นหอมญี่ปุ่น เราก็ใช้ต้นหอมไทยนี่แหละ ก็ใส่ไปแล้วก็ ใส่ซอส มีโชยุ มีมิริน แล้วก็มีซอสปรุงของเขาที่เราซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะ ซื้อมาจาก ฟูจิ ฟูจิคือห้างของที่เขาขายของญี่ปุ่นเยอะๆอะ แทบจะมีแต่ของญี่ปุ่นเลย นี่เราก็ใส่หมูลงไป ก็ตุ๋น แล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ แล้วก็ เนี่ยตุ๋นน้ำขนาดเนี้ย จนให้น้ำมันงวดเหลือแค่แบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตุ๋นมาประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะ น้ำก็งวดแล้ว แล้วเราก็ชิมแล้ว ก็รสชาติก็โอเคสำหรับเราแล้วนะคะ หมูก็แบบว่าละลายในปากแล้ว เพราะว่าก็ชิมแล้วเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเรา ไปจัดจานกันค่ะ
กินได้ยังไม่ใช่
เสร็จแล้วค่ะทุกคนหมูตุ๋นญี่ปุ่นของเราวันนี้น่าทานไหม น่าทานเนอะ แต่เราจะบอกว่าชามนี้เราไม่ได้กินนะคะ เป็นของแฟนเราทั้งหมด เพราะว่าเรารู้สึกว่า มันดูอ้วนไป เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่น แล้วก็ชิมไปนิดหน่อยแหละ น่ากินจังเลย ใครทำเก่งมากเลย เดี๋ยวไปลองดูกันว่าแฟนเราจะบอกว่ายังไงบ้างค่ะ น่ากินไหม
ที่สุด
ว่าชอบใช่ไหมหมูสามชั้นซีอิ๊ว
ใช่ ใช่
นี่กินกับข้าวที่จริงเราต้องกินกับข้าวญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าหมด
อืม
เป็นไงรสชาติ
เยี่ยม
ดีเลยใช่ไหม
เยี่ยม
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องจบคลิปลงแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างเลย ยกเว้นกดอะไรนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ